ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ เราจะใส่ถุงมือก่อนนะคะ โอ๊ย เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะทุกคน ถุงขาด ถุงขาด ถุงพลาสติก ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ เก็บจริงๆนี่ห้ามลืมถุงมือเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเนื้อมันนะคะจะมีกลิ่นเหม็นมาก นี่นะคะ ถ้าเขาแก่จัดเขาก็จะบีบง่ายค่ะ นี่ค่ะ บีบออกมา แล้วก็จะเจอเม็ดใน อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อนะคะ ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เต็มถุงเลย โอ้ยถุงจะหลุด นี่ค่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วค่ะ เต็มถุงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ว่าหลังจากเก็บแล้วเนี่ย จะต้องทำยังไงต่อถึงจะได้กินนะคะ ไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบเอาเม็ดข้างในกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือลูกแปะก๊วยค่ะ เราจะมาบีบเอา นี่นะคะ บีบเอาเฉพาะเม็ดในนะคะ เม็ดในแบบนี้ค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ มือจะเลอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อย่าเพิ่งปิด
โอ้ไม่มีใครคุยในบ้านบ้างอ่ะ
หนาวมากเลยเหรอ
หนาวเหม็น
จริงเหรอ
<laughs> ลมมันโกกเขาอ่ะ
<laughs> คือถ้าใครได้ลองสัมผัสลูกสุกๆอย่างนี้ของเขานะคะ จะบอกว่าเหม็นมาก แต่ฉันใดฉันนั้นนะคะ มันก็ สามารถทานได้ถ้าเราทำถูกวิธีนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะบีบเอาเฉพาะ เม็ดในอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ก็จบไปเรียบร้อยนะคะ กับการสาธิตวิธีการทำแปะก๊วยง่ายๆ สำหรับใครที่สนใจ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วิธีนี้จะง่ายมาก ไม่ต้องต้มค่ะ เก็บมาล้างทำความสะอาด และห่อกระดาษเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบเลยค่ะ นี่นะคะ ทานได้เลยค่ะ วิธีนี้อาจจะไม่ถูกใจนักสำหรับคนที่รักสุขภาพและไม่ชอบทำอาหารกับไมโครเวฟนะคะ แต่ก็ไม่ดราม่านะคะทุกคน นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆสำหรับการทำแปะก๊วยให้อร่อยค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ